เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota vios ครับ ตัวท๊อปสุด รถบ้านแท้ๆนะครับคันนี้รถบ้านแท้ตัวท๊อปสุดไมล์ดิจิตอล ขายกันถูกๆเลยนะครับ สี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ดีนะครับแต่ตัวสีมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับติดต่อกันโดยตรงได้เลย สีไม่สวยนะครับ สนใจเอามาปั้นขายปั้นใช้กับราคา สี่หมื่นหกพัน บาท และตำหนิอีกอย่างก็คือเครื่องเปลี่ยนใหม่ครับบล็อกเดิม เจ้าของยังไม่ได้ลงเล่มนะครับไม่ได้ลงเล่ม ท่านใดสนใจก็ไปดูกันได้ครับตัวใบอินไว้ก็ไปสามารถหากันได้นะครับ ถ้ายังไม่สนใจก็ผ่านก่อนได้มีให้เลือกอีกหลายคัน คันนี้พิกัดดูรถอยู่ไทรน้อยนนทบุรีครับไทรม้านะครับขออภัยครับไทรม้า มีบริการโอนเปลี่ยนชื่อให้นะครับคันนี้ มาดูภายในกันต่อเลยเบาะหนังไม่ขาดแผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุดกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ